นะคะขั้นตอนการเปิดดอกนะคะ มองเห็นไหมคะด้านนู้นเดี๋ยวลองไปด้านข้างในก็ได้ค่ะไป เข้าไปค่ะเข้าไป นี่นะคะเห็นทุกคนแล้วเนาะยังไม่มีใครไม่เห็นแล้วนะคะขั้นตอนการเปิดดอกนะคะเราจะจับคอให้แน่นแล้วก็ดึงจุกออกนะคะ สังเกตว่าอันนี้จะดึงยากนิดนึงเนื่องจากเป็นเห็ดหลินจือนะคะมันก็จะมีเห็ดออกมาแบบนี้นะคะถ้าเห็ดออกแบบนี้ เห็ดเราจะไม่ได้เชฟที่สวยงาม นะคะมันจะไม่สวยเหมาะกับการขายเห็ดหลินจือเนี่ยปีนึงเขาจะออกดอกแค่2ครั้งครั้งละ1ดอกถ้าดอกเขาไม่สวยแบบนี้เราจะขายได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราจะแคะออกก่อนค่ะ นะคะขั้นตอนในการทำเราก็จะเด็ดดอกข้างนอกก่อน เพราะว่าข้างนอกตัวนี้นะคะมันทำให้เกิดราดำราเขียวได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ต่อเนื่องกันนะคะเดี๋ยวมันจะขาดเส้นใยจากกัน เราก็จะเอามาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาปลายช้อนเขี่ยเฉพาะเห็ด นะจำไว้ว่าเขี่ยเฉพาะเห็ดอย่าเอาขี้เลื่อยออกมาด้วยเพราะอะไรคะมันเป็นอาหารนะคะต้องเก็บขี้เลื่อยไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็เขี่ยนิดนึงนะคะ จับคอให้แน่นนะคะอย่าให้คอหลุด นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแค่นี้เองนะคะ
นี่เขี่ยอะไรนะครับอาจารย์
เขี่ยตัวดอกเห็ดออกมาให้หมดค่ะ บางทีมันจะมีข้าวฟ่างถ้าเราเปิดมาเจอข้าวฟ่างเป็นเม็ดสีแดงให้เราเขี่ยออกให้หมดแต่ถ้าเกิดเราเปิดมาปุ๊บเจอเส้นใยสีขาวไม่ต้องทำอะไรเลย นะจำไว้นะคะเราจะเขี่ยต่อเมื่อเจอเม็ดข้าวฟ่างสีแดงหรือดอกเห็ดที่ผิดปกติเท่านั้นถ้าดอกเห็ดสวยๆแล้วยังฟอร์มดีๆอยู่ไม่ต้องเขี่ยออกค่ะปล่อยมาเจริญเติบโตต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าออกมาเจอดอกแจ๊ผุดๆอยู่ข้างในอะค่ะดอกมันจะไม่สวยแล้วค่ะอยู่ไปก็เสียเวลาก็แคะออกมาได้เลยจะได้ออกดอกใหม่สวยๆให้เราดู
ดอกไม่สวยเขี่ยการมันจะไม่บานอยู่ตรงนั้น
นะคะ ไม่ค่ะมันจะเหมือนจะโดนฝาอุดนะคะพี่คิดสภาพนะคะมันอยากออกแต่ออกไม่ได้โดนฝากั้นอยู่มันก็จะมุดมุดอยู่ข้างในอะค่ะ
เหมือนเล็บขบนั่นน่ะ
มันจะขดอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะแล้วดอกมันจะไม่สวย
มันจะเป็นดอกที่งอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่สวยนะคะเราก็ต้องเอาออกนะคะเพื่อความสวยงามแล้วออกดอกใหม่มันจะได้ดอกใหญ่แล้วก็มีคุณภาพกว่านะคะ แค่นี้เองค่ะ
หลังจากนั้นก็เปิดถุงไว้
อะไรนะคะ
หลังจากนั้นก็จะเปิดถุงเอาไว้อย่างนี้เลย
เปิดแบบนี้นะแค่นี้เลยค่ะ
แล้วรดน้ำเลยไหมครับ
ค่ะ
รดน้ำเลยไหมครับ
ถ้าเราเอาเม็ดข้าวฟ่างออกอะค่ะแนะนำให้ทิ้งไว้สักวันถึง2วันก่อนค่อยรดน้ำเพราะว่ามันเกิดแผล
รดน้ำเช้าเย็น
ใช่ค่ะรดน้ำเช้าเย็นได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะโชว์นิดนึงค่ะอันนี้เป็นเส้นใยของเห็ดหลินจือเพราะฉะนั้นมันจะมีลักษณะสีดำๆด่างๆเป็นปกตินะคะของเส้นใยเห็ดมัน
นะครับมีคำถามนิดนึงครับในตอนเปิดนะครับที่เราเอาช้อนมานะครับ
ค่ะ
บางท่านเขาเอาไฟลง เพื่อฆ่าเชื้อ
ได้ค่ะได้แต่ของครูจะไม่ลนค่ะเพราะว่าเวลาเปิดอะส่วนใหญ่เราจะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีเชื้อราปนเปื้อนหรือเปล่าถ้ามีเราก็จะใช้ช้อนอีกอันนึงแยกไว้ต่างหาก นะคะจะสะดวกกว่าการที่เราจะมาลนไฟทุกอันเพราะว่าการลนไฟมันการฆ่าเชื้อก็จริงค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังร้อนอยู่แล้วเอาไปโดนเส้นใยเห็ดมันก็จะตายเลย
คุณครูเขาเช็ดแอลกอฮอล์ได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆเขาก็ทำกันนะคะแต่ว่าเขาไม่นิยมเพราะหนึ่งคือเสียเวลาสองคือบางทีแอลกอฮอล์มันค้างอยู่อะค่ะ
อืม
มันไม่ระเหยไปหมดมันทำให้ดอกเห็ดเรามีปัญหาต่อ
อ๋อโอเคโอเคไม่ควรใช้เนาะ
ค่ะไม่ควรค่ะก็เขี่ยเฉพาะก้อนที่ไม่มีการติดเชื้อถ้ามีติดเชื้อก็เอาอีกคันหนึ่งต่างหากมาเขี่ยเอานะคะ โอเคมีใครมีคำถามไหมคะไปไหนแล้วก้อนหลินจือ คนยอมนะคะ อันนี้สำหรับเปิดดอกหลินจือนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดดอกเห็ดหูหนูนะคะเราจะ
ขอดูด้วยขอดูด้วย
จะสาธิตต่อ
ใช้วิธีการกรีดด้านข้าง นะคะแล้วมัดไว้ทิ้งไว้เลยค่ะจนกว่าดอกเห็ดหูหนูจะออกแล้วค่อยรดน้ำ นะคะอันนี้กรณีเป็นเห็ดหูหนูนะคะกรีดด้านข้างนะคะตามรอยด้านมุมๆเนี่ยค่ะคือแขวนในโรงเรือนแล้วรดน้ำหรือแขวนในโรงเรือนก่อนก็ได้แล้วรอจนมันออกดอกแล้วค่อยรดน้ำนะเพราะว่าถ้ากรีดปุ๊บรดน้ำเลยเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำมันจะเข้าไปในแผล
น้ำอืม
นะคะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะนี่เป็นเทคนิคที่ทำให้เห็ดหูหนูเราอยู่ได้นานนะคะ อีกอันหนึ่งคือขั้นตอนการเปิดดอกของพวกเห็ด
อันนี้คือหลินจือใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็น
ขอน นะคะเราจะเปิดพลาสติกด้านหน้าออกนะคะแล้วรอจนกว่าดอกออกเสร็จแล้วเราค่อยเอาคัตเตอร์ค่ะตัดพลาสติกด้านหน้าออกให้หมด นะคะถ้าเกิดเราตัดเลยตั้งแต่แรกอ่ะหน้าก้อนเราจะแห้ง นะคะดอกมันจะไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นเราจะเปิดพลาสติกเฉยๆค่ะแต่ยังคลุมพลาสติกไว้อยู่ให้มันหนาๆขึ้นมาแบบนี้ประมาณ2นิ้วอะค่ะพับแบบพูดง่ายๆคือเราเอาถุงออกมานะคะแล้วก็พับมัน นะคะพับมันให้มันมีความชื้นอยู่ด้านในอะค่ะ เอาจุกเอาคอออกนะคะแล้วก็พับนะคะ
อ๋อ
อันนี้ไรมันเยอะแล้วเนาะทำออกให้ดูก็ได้แล้วค่ะ
เห็ดอะไรนะคะคุณครูที่จะต้องพับอะค่ะ
เห็ดขอนเห็ดบดค่ะพวกเห็ดร้อนนะคะที่ชอบอุณหภูมิสูงๆประมาณ 35-40 องศาค่ะ ก็จะเปิดประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเปิดตอนแรก เห็ดขอนเห็ดบดนะคะเราจะเปิดแบบนี้ตอนแรกพอเสร็จแล้วเห็ดออกดอกมาวิธีการรดน้ำเห็ดชนิดนี้นะคะรดอัดหน้าก้อนนะคะ รดอัดหน้าก้อนได้เลยเพราะว่าเห็ดขอนเห็ดบดเนี่ยเห็ดพวกเนี้ยมันจะเหนียวค่ะเส้นใยมันเหนียวมากรดน้ำอัดหน้าก้อนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะมันไม่มีอะไรหลุดมาแน่นอนนะแต่เวลาวางก้อนวางแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะต้องวางให้มันเอียงลงนิดนึงนะคะหรือว่าวางพอดีเราลดน้ำไปปุ๊บน้ำมันก็จะไหลออกมาหมดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำขังนะหลักการรดน้ำเห็ดรดยังไงก็ได้อย่าให้น้ำขังจำแค่นี้ก็พอนะคะอันไหนที่หน้าก้อนเป็นแบบนี้เราลดอัดหน้าได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่หน้าก้อนเป็นแบบนี้ให้เราลดด้านข้างหรือด้านหลังเท่านั้น
ไม่ได้
นะคะ อันนี้คือการรดน้ำเห็ดนะคะ
เห็ดหูหนูรสยังไงนะคะ
อาบก้อนได้เลยค่ะเพราะมันมีรูรอบตัวรดตรงไหนน้ำมันก็ไหลออกหมดค่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่าเห็ดหูหนูต้องการความชื้นสูงมาก
ก็คือต้องกรีดรอบก้อน
ถ้าเรารดน้ำแค่ผ่านๆไม่พอค่ะ ต้องรดอาบก้อนเลยค่ะ ให้น้ำมันไหลเข้าและไหลออกจากก้อนเลย
คือเรากรีดรอบก้อนใช่ไหมคะ
ยาวเลยป่ะครับ
กรีดข้างค่ะเฉียงเฉียงฉี่เฉียงเฉียงอะพี่
กี่อันคะกี่อันคะ
ค่ะแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
กี่
ส่วนใหญ่ถ้ากรีดเล็กเนี่ย มันจะออกนาน คือมันจะเก็บให้เราเก็บได้เรื่อยๆแต่ว่าเรากรีดใหญ่อะมันจะออกปั๊บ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 ก็หมดเร็วค่ะ ประมาณ2 เดือนหรือเดือนครึ่งก็หมดแล้วนะคะถ้าเกิดเรากรีดเล็ก ๆ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น แล้วแต่การจัดการของเราเองเลยค่ะ ว่าเราอยากจะให้เห็ดหูหนูของเราอะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ แต่หลักๆ แล้วรวมแล้วไม่เกิน2 เดือนครึ่งอยู่แล้วค่ะเห็ดหูหนูนะคะ
ครับเห็ดขอนต้องรดน้ำ
เห็ดขอนนะคะ ขึ้นอยู่กับความร้อนในโรงเรือนของเราอะพี่ ถ้ามันร้อนจัดมากๆค่ะเกิน40อะก็รดน้ำบ่อยหน่อยสัก2-3 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าร้อนไม่จัดนะ ก็รดปกติเลยค่ะ2 ครั้ง มันชอบอุณหภูมิประมาณ35 ถึง 40อยู่แล้ว ใช่
แล้วโรงเรือนนี่ต้อง
โรงเรียนก็ต้องปิดค่ะ ปิด บางทีวันเดียวก็พอไอ้บางทีรดน้ำครั้งเดียวก็พอถ้าเกิดโรงเรือนเราปิดมากอะนะคะ แต่ถ้าเกิดโรงเรียนเรารู้สึกว่าแห้งหน่อยก็รดน้ำสัก2 ครั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับโรงเรือนของเราด้วย
เห็ดหูหนูอะค่ะตอนนี้มันต้องคลุมน้ำไหมคะใช้น้ำคลองน้ำประปาอะไร
คลุมค่ะเห็ดหูหนูก็เขาชอบน้ำมาก เขาชอบความชื้นสูง เพราะฉะนั้นเวลาทำเห็ดหูหนูต้องแขวนเตี้ยๆนะคะ ให้มันได้ความชื้นจากพื้นดินหรือพื้นทรายหรือพื้นปูนของเราเนี่ยแหละค่ะ
ไอ
เสร็จแล้วนะคะ เวลารดน้ำเห็ดหูหนูต้องรดบ่อยกว่าปกติค่ะ อาจจะรดเช้าหรือเย็นแต่ว่ารดชุ่มๆค่ะรดแบบฉ่ำๆไปเลย
แล้วคราวนี้น้ำอะค่ะมันน้ำคลองอะไรเงี้ยมันจะมีพวกเชื้ออะไรเข้าไปโตในก้อนนั้นไหมคะหรือไม่ต้องกังวล
ปกติเราถ้าใช้น้ำคลองต้องเป็นน้ำคลองใสนะคะ
น้ำประปา
น้ำคลองแบบชลประทานอ่ะคำแสนแสบใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีจุลินทรีย์อะไรเงี้ยก็ไม่ควรเอามาลดเห็ด
คลองบ่ออย่างเงี้ยแบบบ่ออย่างเงี้ย
บ่อนี้เราก็ไม่ใช้ค่ะ เราไม่ใช้ลดเห็ดเพราะว่าบ่อนี้เราเอาสูบจากน้ำกุ้งน้ำอะไรมามันไม่ค่อยสะอาด นะคะแล้วเกิดว่าเป็นน้ำคลองใสๆแบบไหลผ่านอะไรเงี้ยตลอดก็ใช้ได้ แค่คือไม่ด่างเกินไป ไม่กรดเกินไปก็ใช้ได้
แล้วน้ำประปา
ประปาก็ใช้ได้ค่ะนะคะ แต่ประปามันจะมีบางทีคลอรีนเยอะเกินอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีผลบ้างแต่ว่าไม่เยอะแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ครูก็จะเอามาพักไว้สักวันสองวันแล้วค่อยใช้ครูก็จะมีถังพักน้ำของครูอะค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางทีคลอรีนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวนี้เขาโฆษณาว่าอะไรนะคะ กินได้
กินได้
แต่ครูก็ไม่กินนะ <laughs> แค่นี้นะคะ ยังให้มันโตได้อยู่ ดอกที่เก็บได้ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือดอกประมาณเหรียญ10ที่ครูบอกนะ ใหญ่กว่าเหรียญ10หน่อยนึงนะ อันนี้ก็จะขายโลละ100ได้นะคะ แต่ต้องแพ็คเป็นกล่องโฟมนะคะ แพ็คเป็นถาดโฟมอะไรแบบนี้ไปนะวิธีการเก็บก็อย่างนี้นะคะ โยกซ้ายโยกขวานะ จับเห็ดให้มั่นนะคะ แล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะโยกบนโยกล่างให้มันหลุดออกมา ห้ามดึงตรงๆ เพราะว่าการดึงตรงๆเนี่ย มันจะเอาขี้เลื่อยบริเวณหน้าก้อนหลุดติดมาด้วยนะคะ ให้โยกให้เป็นการตัดเส้นใยเห็ดก่อนนะคะ ให้ไซยามันโดนกระทบกระเทือนด้านข้างก่อนแล้วก็ดึงออกมานะคะ โยกก่อนแล้วค่อยดึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูว่ามีเศษเห็ดหลงเหลืออยู่ด้านในหรือเปล่าสำคัญมาก ถ้าเราไม่เอาเศษเห็ดออก เศษเห็ดตัวนี้จะเป็นที่มาของแมลงหวี่แมลงวัน แล้วก้อนเห็ดเราจะเน่า นะคะสำคัญมากนะคะ เก็บเห็ดเสร็จขั้นตอนต่อไป จะต้องเอาช้อนเขี่ยออกค่ะ เศษเห็ดออกมาให้หมดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เห็ดเราก็จะไม่มีอะไรหน้าก้อนมารบกวนนะคะ ใช้ช้อนนะคะ ใช้ปลายช้อนเขี่ยออกมานะคะ ก็ให้มันไม่มีเรียบๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ให้เศษเห็ดมันออกมาให้หมดค่ะเนี่ยสมมติอันเนี้ยมันอัดอยู่ข้างในเนี่ยเราก็ต้องเอาออกมาให้หมดนะคะ ก็ต้องสะอาด หน้าก้อนต้องสะอาดนะคะ เห็ดเนี่ยดูเป็นเชื้อราเหมือนจะชอบสกปรกแต่มันชอบสะอาด เพราะฉะนั้นต้องเขี่ยออกมาให้หมดนะคะข้างหน้า เพราะไม่งั้นแมลงหวี่แมลงวันหนอนมันจะมาวางไข่ พอไข่เสร็จมันกินเส้นไรเห็ดเราต่อเลย นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย
ครับแต่สมมติว่าคนที่เขาแคะไม่เป็นเนี่ยอาจจะปูโพรงไปแล้วเนี่ยเราซ่อมอะไร
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยอย่างนั้นไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งซ่อมมันจะยิ่งหาย เพราะเราเนี่ยจะยังคงอยู่แบบนี้ตลอด เราจะสามารถรักษาหน้าก้อนเอาไว้ ซึ่งการรักษาหน้าก้อนเอาไว้เนี่ยทำให้เราเก็บเห็ดได้นานและยาวนานขึ้นนะคะ ส่วนระดับ professional แล้วเขาจะใช้วิธีการนี้ค่ะ เอา ออกนะคะ แต่สังเกตว่าครูไม่ทำนะคะ เพราะว่าครูมีนักเรียนช่วยเก็บนี่แหละนะคะ ฉันก็จะดอกฉันเสียไงฉันก็ต้องทำแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เขามีฟาร์มของตัวเองนะ แล้วทำเป็นแล้วเขาจะเปิดแบบนี้ค่ะ พอเวลาดอกออกนะคะ มันจะขยายเอง พอเวลาดอกออกมันจะค่อยๆขยายเองนะคะ แล้วก้านจะใหญ่ แล้วสังเกตว่าทำแบบนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เห็ดมันไม่มีอากาศไง เห็ดมันก็จะยาวกว่าเดิม ถ้าเป็นแบบนี้เห็ดมันจะออกสั้นๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้หลอกมันว่าเฮ้ยยังไม่เจออากาศนะ มันจะขยายก้านออกไปอีกค่ะ แล้วดอกมันก็จะใหญ่กว่าอีก เห็ดหนักที่ดอกหรือหนักที่ก้านคะ
ค่ะ
ก้าน
เพราะฉะนั้นถ้า
จ้า
เพิ่มน้ำหนัก
ได้กำไรได้กำไรที่ไหนคะ
จ้า
ก้าน
ก้านยิ่งก้านยาวยิ่ง น้ำหนักดี พอก้านยาวปุ๊บดอกออกปุ๊บไม่กี่ช่อละค่ะโลนึงแล้ว ได้กำไรไหมกำไร นะคะ เพราะนั้นเราหนักก้านไง
แต่เราเท
นะ
ตลอด
ใช่ค่ะเราเก็บออก
ครับ ทีนี้ไม่มีพอให้กลับโลกแล้วนะ
แต่มีข้อเสียค่ะ บอกข้อดีไปแล้วข้อเสียบ้าง ข้อเสียคนส่วนใหญ่เวลาเก็บดอกค่ะ เขาจะเก็บปุ๊บแล้วก็จะเปิดอย่างนี้เลยค่ะ พอเปิดอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นคะ พอเวลาเห็ดเนี่ยเจออากาศปุ๊บมันจะออกดอกทุกอนูที่มันเจออากาศเลยค่ะ มันก็จะออกหมดเลยตรงเนี้ยคราวนี้คลายมาออกรูเดียวแล้ว มันออกหลายรูเลยทีนี้ ดอกมันจะแย่งกันออกแล้วดอกมันจะ
แย่ง
เล็ก
เล็ก
อาหาร แย่งอาหารกัน
มันจะแย่งอาหารกันแล้วดอกมันจะเล็กค่ะ แล้วไอ้ตัวที่มันมีเปิดเยอะๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ โอกาสติดเชื้อสูงกว่าไหม สูงกว่าเวลาออกเยอะแล้วเห็ดมันก็จะเสียอาหารเยอะ
พอออกเยอะ
พอเสียอาหารเยอะมันจะเกิดรอยแผลเยอะเวลาเราดึงเวลาเก็บ แล้วมันก็จะมีโอกาสทำให้เชื้อราต่างๆ infect เข้าไปข้างในเยอะขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะก้อนเราก็จะติดเชื้อง่ายขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เก่งใช้แบบเดิมไปก่อนนะคะ ถ้าเก่งแล้วใช้แบบนี้ได้ แต่เวลาเก็บต้องจับคอให้แน่น อย่าให้ตรงนี้เปิดเลย ต้องรักษาเท่าชีวิตคือหน้าก้อนเห็ด นะคะ จับให้แน่นแล้วค่อยดึงเห็ดออกนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสำหรับคนที่อยากได้เยอะ มันก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษา